รีวิวคณะบริหารธุรกิจยั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการรีวิวคณะ by What Happened พี่อุ้มนะคะ หรือว่าอุ้ม Atitiya Jailak นะคะศิษย์เก่าจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ วันนี้พี่อุ้มจะมารีวิวคณะยอดนิยมอันดับหนึ่งนะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นั่นเองค่ะ ไปชมกันเลย คณะบริหารธุรกิจของสถาบันเราเนี่ยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งสาขาเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่นับสาขานานาชาติก็คือสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่หรือว่า Modern Trade Business Management นะคะ หรือชื่อย่อว่า MTM สาขานี้นะคะก็จะเปิดสอนเหมือนกับหลักสูตรของมหาลัยอื่นทั่วไปค่ะ ที่เปิดสอนทั้งการตลาด การขายบัญชี กลยุทธ์นะคะวิชาต่างๆเนี่ยที่เป็นวิชาพื้นฐานเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย แต่ข้อแตกต่างระหว่างสถาบันเรากับที่อื่นนะคะ ก็คือเรานะคะมีการฝึกงานให้น้องได้ลงร้านสาขาในการฝึกงานนะคะ ซึ่งเบสหลักๆเนี่ยสถานที่หลักๆในการฝึกงานเนี่ยก็จะเป็น 7-Eleven นะคะ แต่ก็ยังมีความพิเศษกันก็คือถ้าน้องๆนะคะได้รับทุนการศึกษาจากสถาบันหรือว่าที่ต่างๆ หรือบริษัทต่างๆ ที่มาร่วมลงทุนกับเราเนี่ยน้องๆก็จะมีสถานที่ฝึกงานที่แตกต่างกันไปนะคะ โดยคณะของเราเนี่ยมีการเรียนแบบ 3 เดือน ฝึกงาน 3 เดือนสลับกันไปมานะคะ น้องๆเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์การทำงาน แล้วก็ได้มีรายได้ระหว่างฝึกงานด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องทุนการศึกษานะคะ คณะของเรานะคะมีทุนการศึกษาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาที่ทางสถาบันให้กับน้องๆเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 50% 70% 80% หรือว่า 100% นั่นเองนะคะรวมไปถึงที่ภาคเอกชนต่างๆ เข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven หรือว่า True Corporation เนี่ยน้องๆก็จะได้รับทุนแล้วก็ได้มีร้านสาขาที่ต่างกันไปในการฝึกงานนะคะ ถ้ารับทุนของ 7-Eleven หรือว่าทุนของสถาบันเนี่ยน้องๆก็ได้ฝึกงานที่ร้านเซเว่นนะคะ แต่ถ้าน้องเรียนทุนการศึกษาของ True Corporation แบบพี่อุ้มนะคะ ซึ่งก็เรียนทุนของ True เหมือนกัน ก็จะได้ฝึกงานเซเว่น1ครั้งค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะน้องๆก็ได้ฝึกงานที่ร้าน True Shop นะคะ ในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ที่เป็นช็อปใหญ่ๆนั่นเองค่ะ และเมื่อน้องๆนะคะสำเร็จการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจนะคะ รับรองว่าน้องจะได้งานไวภูมิใจเวอร์แน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฝึกงานแบบพี่อุ้มนะคะ ฝึกงานที่ True Shop ก็บรรจุงานลง True Shop ได้เลยทันทีนะคะ รวมไปถึงน้องๆที่ฝึกงานนะคะในฝั่งของ 7-Eleven เว่นเนี่ยน้องๆก็สามารถลงร้านสาขาได้ทันทีนะคะในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนั่นเองค่ะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ สนใจงานด้านการขาย การตลาด การคิด Product ต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปทำงานในออฟฟิศต่างๆ ได้ด้วยค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ต่างๆนะคะ น้องๆที่มีความคิดเป็นนวัตกรนะคะ ก็ได้โปรโมทนะคะ ขึ้นไปในส่วนของการคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ ให้กับ CP ด้วยล่ะค่ะ PIM หรือสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ของเรานะคะ เปิดสอนในหลักสูตร Work Based Education นะคะ น้องๆหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่า Work Based Education คืออะไรนะคะ เอาง่ายๆ เข้าใจความง่ายๆเลยนะคะ Work Based Education ก็คือการเรียนที่ควบคู่ไปกับการทำงานจริงค่ะ การเรียนนะคะเราไม่ต้องรอให้เรียนครบ 4 ปี 3 ปี แล้วก็ค่อยไปทำงานเอาตอนฝึกงานท้ายๆหลังๆ หรือว่ารอไปทำงานจริงเลยนะคะ ถ้าเรียนที่นี่นะคะน้องๆก็ได้เรียนแล้วก็ทำงานจริงทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ความรู้มันเก่าหรือว่าขึ้นสนิมนะคะ น้องๆเรียน 3 เดือน พอได้ความรู้เข้ามาปุ๊บ น้องๆก็ลงไปปฏิบัติงานจริงได้เลยนะคะ พอปฏิบัติงานจริงแล้วก็เกิดความคิดมีไอเดียนู่นนี่นั่น มีคำถามก็กลับมาถามอาจารย์ในเทอมถัดไปได้เลยทันทีนะคะ พอได้ความรู้ใหม่นะคะน้องก็กลับไปทำงานใหม่ วนๆซ้ำๆอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะ ปฏิบัติแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะจะทำให้เกิดความรู้ที่ฝังอยู่จากการปฏิบัติจริงนั่นเองค่ะ ความรู้นะคะที่เกิดจากการจดจำการฟังการเขียนเนี่ยนะคะ มันจะอยู่กับเราได้ไม่นานค่ะ แต่การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะคะ จะทำให้น้องนะคะจำสิ่งเหล่านั้นเรื่องเหล่านั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เป็นที่มาของการเรียนแบบ work based education นั่นเองค่ะ ถ้าพูดเรื่องของการฝึกงานนะคะ พี่อุ้มเรียนจบ 4 ปีนะคะ ฝึกงานมาแล้ว 8 ครั้งด้วยกันค่ะ น้องๆฟังไม่ผิดค่ะ พี่อุ้มเรียน 4 ปี พี่อุ้มฝึกงาน 8 ครั้งนะคะ 8 ครั้งเนี่ย ครั้งแรกนะคะ ที่พี่อุ้มไปฝึกงานเนี่ย พี่อุ้มก็ฝึกงานโรงร้าน True Shop ค่ะ เพราะว่าพี่อุ้มเรียนทุน True ใช่ไหมคะ ก็ส่งไปฝึกงานกับ True Shop ค่ะ ไปเจอลูกค้า พี่อุ้มจำได้ว่าครั้งแรกที่พี่อุ้มนะคะ มีประสบการณ์กับลูกค้าที่ True Shop เนี่ย พี่อุ้มร้องไห้ เพราะว่าลูกค้านะคะเขาก็จะเจอปัญหาต่างๆเข้ามานะคะทำให้เราเนี่ยต้องมารับมือกับอารมณ์ของลูกค้านะคะที่แตกต่างออกไป พี่จำได้ว่าตอนนั้นพี่อายุ 18 แล้วก็ช็อกมากกับการที่มีคนนะคะมายืนแบบว่าต่อว่าเราโดยที่เราก็ไม่ทันตั้งตัวแล้วก็เราคิดว่าเราด่าเขาด่าเราซึ่งความจริงแล้วเขาก็เจอปัญหาต่างๆมาต่างหากนะคะ ก็จำได้ว่าครั้งแรกที่พี่ฝึกงานเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะ ก็เหมือนกับเราต้องปรับตัวจากเด็กม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งค่ะก้าวเข้าสู่การทำงานจริงนะคะ ก็อาจจะทำให้ตระหนกตกใจไปบ้างนะคะสำหรับการฝึกงานครั้งที่2นะคะ พี่ฝึกงานที่ 7-Eleven นะคะ 7-Eleven เนี่ยมันเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าพี่ประทับใจมากถ้าพี่เลือกได้อีกครั้งหนึ่งพี่อาจจะเลือกไปเรียน 7-Eleven ก็ได้นะ เพราะว่างาน 7-Eleven เนี่ยสนุกมาก พี่ชอบมากค่ะ คือตอนเด็กๆเนี่ยเราไปเซเว่นอะเนาะ ไปร้านห้างต่างๆเงี้ย พอเวลาถึงเวลาแคชเชียร์คิดเงินอะเราจะรู้สึกว่ามันเท่มากแบบเขาแบบตึ๊ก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 เนี่ยชอบ พี่ชอบมากเลยสนุก คือแบบพอแบบตื่นเต้นนะคะเข้าไปครั้งแรกคือแบบอะไรฉันเข้าแบบใส่ชุดยูนิฟอร์มเซเว่นครั้งแรกเลยเข้าไปเซเว่นครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นสุดๆเลย ครั้งแรกนะคะที่พี่เข้าไปในร้านนะคะ พี่เดินเข้าไปพี่ใส่ชุดเซเว่นค่ะ แล้วก็ความจริงเขานัดพี่อะ9 โมงเช้าแต่พี่อยากไปก่อน พอไปก่อนเนี่ยพี่ก็ไปเจอกับน้องน่าจะเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะเขาก็เคยอยู่มาก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขากำลังรับลูกค้าอยู่นะประมาณแบบเช้าๆอยู่ประมาณ8 โมงเช้าแล้วพี่ก็บอกพี่ว่าเออมาฝึกงานค่ะ แล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นอะคือพี่ผู้ชายนั้นเขาอยู่คนเดียวค่ะในเคาน์เตอร์ ก็คือไม่มีใครช่วยเขาแล้วก็ลูกค้าต้องการจะเวฟสินค้า สิ่งแรกที่พี่ได้ทำก็คือเขาโยนแฮมเบอร์เกอร์ที่อยู่ในซองค่ะ ให้พี่ แล้วพี่ก็ ทำยังไงคะเขาก็บอกว่าเวฟสิ พี่ก็เลยนะคะ ตัดมุมซองโยนเข้าเวฟแล้วก็ปิดฝาค่ะสิ่งที่ได้คือฉันต้องกดอะไร คือเวลาเราไปร้านเซเว่นเราก็ไม่ได้กดเองใช่ไหมคะ ก็เลยแบบ งง แล้วพี่ก็เลยสอนค่ะมาสอนเราว่า เราก็ดูนะคะ เวลาที่เขาให้กดหน้าซอง แล้วก็กดตามนั้นค่ะนั่นคืองานแรกที่พี่ทำในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ สนุกมากทุกวันนี้จะจำขึ้นใจเลยค่ะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากทำให้เรารู้จักกับคุณป้าคุณน้ารอบๆเซเว่นเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยเขาก็จะแบบเอ็นดูเราถ้าเราบริการเขาดีเวลาเขามาซื้อมือถือหรือเขาประสบปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะโชคดีที่พี่อุ้มเนี่ยก็มีความรู้อยู่บ้างในเรื่องของ True หรือว่าในเรื่องของ Product เกี่ยวกับ เบอร์โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะพี่พอพี่ได้ช่วยเหลือเขาเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นความรู้สึกดีๆที่จะจำไว้เลยว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นพนักงานเซเว่นที่สวยมาก <laughs> ในส่วนของครั้งถัดๆไปของการฝึกงานนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่ 3 ถึงครั้งที่ 8 เนี่ย พี่ก็ฝึกงานกับ True Shop นะคะ ก็จะฝึกตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งService Retention นะคะ แล้วก็ผู้ช่วยผู้จัดการร้านนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับฝั่งเซเว่นนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ในทั้งการจัดของเรียงของเติมของการแคชเชียร์นะคะ การ FIFO ต่างๆ รวมไปถึงหน้าที่ที่เราก็ต้องทำนะคะ ก็คือหน้าที่ของผู้ช่วยผู้จัดการร้านเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญแล้วก็มีความยากนะคะ น้องๆต้องเรียนรู้การรับผิดชอบ การดูแล บุคลากรในร้านนะคะ การจัดกะต่างๆ การ cash management หรือว่าการจัดการเงินสด การจัดการบัตรเครดิตนะคะ น้องๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เคยจับต้องงานพวกนี้เนี่ยแล้วก็ไปจับต้องทีหลังเอาตอนโตอาจจะเป็นเรื่องที่ยากไปแล้วนะคะ แต่ถ้าน้องปูพื้นฐานมาตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้เนี่ยรับรองว่าคือความที่เราเป็นเด็กอะค่ะ คนที่เขาเคยทำแล้วเขาก็จะเอ็นดูเราว่าเรายังเด็กอยู่ เราทำไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกไม่เป็นก็ถามค่ะ แต่ถ้าเราเรียนจบไปแล้วใช่ไหมคะ ไปทำงานที่ไหนเขาก็จะคือคุณเรียนจบแล้วนะ จบป.ตรีแล้วนะแต่ว่ายังทำอะไรไม่เป็นเนี่ยคุณก็อาจจะยังโดนมองไปอีกแบบหนึ่งนะคะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้ฝึกงานก่อนได้เรียนรู้งานก่อนเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีมากๆสำหรับพี่นะคะที่เรียนจบแล้วทำงานจริงๆแล้วนะคะก็มันต่างจริงๆนะคะกับเพื่อนที่จบใหม่มาแล้วก็มาทำงานกับเรานะคะที่เติบโตมาแล้วในการฝึกงานแล้วก็มาเจอกันเนี่ยวิธีการทำงานวิธีการคิดวิธีการมองโลกต่างๆเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยน้องๆก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานส่วนของประสบการณ์ที่พี่จะจำไม่ลืมเลยนะคะสำหรับการฝึกงานที่ร้าน 7-Eleven คือ พี่ทำตังหาย 5,000 น้องๆฟังไม่ผิดพี่ทำตังหาย 5,000 แต่บุญยังมีอยู่ค่ะพี่หาเจอ ก็คือว่าการทำงานของเซเว่นเนี่ยก็คือเราจะมีการนับเงินในทุกๆชั่วโมงถูกไหมคะแล้วก็คือมันจะมีกฎอยู่ว่าในเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีเงินไม่เกิน 2,000 นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรารับลูกค้าบางอย่างมาอย่างเช่นลูกค้าที่ชำระเงินเคาน์เตอร์เซอร์วิสชำระค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตอะไรเงี้ยก็จะเงินเกิน 2,000 อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้อง drop เงินลงไปในตู้เซฟค่ะซึ่งเหมือนกับว่าร้านพี่เนี่ยเป็นร้านที่คนค่อนข้างเยอะอะค่ะพอรับลูกค้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรับลูกค้าคนต่อเลยเราอยากจะ drop เงินแต่เราลืมเอาเงินใส่ตู้เซฟ ใช่ค่ะ พอ เราก็รับลูกค้าคนอื่นๆถัดไปอะค่ะพอถึงเวลานับเงินก็ หาย 5,000 คือตอนนั้นอะพี่สิ่งที่พี่ทำอะคือตกใจเลยอะพี่แบบว่าเงินในบัญชีฉันมีไม่ถึง 5,000 แน่ๆเลยตายดีกว่าอยากจะกัดลิ้นตัวเองตายเลยค่ะแล้วคือวันนั้นอะคือจะไม่ได้กลับบ้านนะเพราะว่าเราต้องหาเงิน 5,000 นั้นให้เจอแต่เดชะบุญค่ะผู้จัดการร้านฉันคือโมโหดิฉันมากโมโหมากเขาก็เลย ก็คือเหมือนกับปิด เคาน์เตอร์ดังๆเลยค่ะก็ปั้งแล้วเราก็เห็นซองสีเขียวค่ะมันแพรมออกมาจากใต้เครื่องคิดเงินค่ะแล้วฉันก็แบบหยิบออกมาว่าสวดแล้วก็จังหวะที่ฉันแบบจะหยิบออกมาคือฉันสวดมนต์นะขอให้ใช่ขอให้ใช่ขอให้ใช่ก็ปิ๊งดิฉันเจอเงิน 5,000 ค่ะวันนั้นดิฉันดีเป็นเรื่องที่ฉันดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีก ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1ก็คือรอดแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ 5,000 ก็คือเป็นบุญแล้วเหลือตังค์กินข้าวก็พอใจแล้ว ส่วนประสบการณ์ในการทำงาน True Shop นะคะที่พี่อุ้มจะไม่มีวันลืมเลยนะคะก็คือการที่พี่ได้ของขวัญชิ้นแรกจากลูกค้า ก็คือในการทำงานบริการของเราอะค่ะไม่ว่าจะที่ไหนมันก็จะมีแล้วว่าคือเราอะห้ามรับเงินจากลูกค้าค่ะแต่ว่าก็จะมีลูกค้าคนหนึ่งอะค่ะเป็นผู้สูงอายุหน่อยอะค่ะเขาเดินเข้ามาในช็อปแล้วก็บอกว่า LINE ของคุณยายเนี่ยหาย ก็คือความจริงแล้วศูนย์บริการนะคะก็ไม่ได้มีรับดูแลส่วนของ บัญชี LINE บัญชี Facebook นะคะแต่ว่าผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเขาก็จะไม่มีที่พึ่งอะเนาะก็คือแบบว่าที่บ้านลูกหลานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ว่างหรือว่าเขาเนี่ยแบบอาจจะจำเป็นต้องใช้จริงๆอะค่ะพี่ก็เลยอะเห็นว่าอะคุณยายเขา ทำไม่เป็นจริงๆพี่ก็เลยช่วยเขาแนะนำเขาอะค่ะก็คือบอกคือพี่ใช้เวลากับคุณยายคนนี้ประมาณ2ชั่วโมงเลยนะคะในการแบบช่วยเขากู้บัญชีไลน์แบบเบอร์นั้นส่งเบอร์ส่ง SMS ไปเบอร์นะโอ้โหคือวุ่นวายมากอะนะคือเสียเวลาเราใช้เวลากับคุณยายอะ2ชั่วโมงนั่นหมายความว่าคุณยายเขาก็แบบคือเหมือนกับประทับใจตัวเราที่เราแบบว่ายอมคือมานั่งทำกู้บัญชีไลน์กับเขาอะค่ะ2ชั่วโมงแล้วคุณยายก็ขอบคุณอะไรเงี้ยเราก็จากไปแล้วก็แยกกันไปค่ะอีกประมาณ 3-4 วันถัดมาค่ะคุณยายเนี่ยถือของอะค่ะเป็นของกินอะค่ะเยอะมากเยอะมากคือแบบ มีทั้งแบบ เกี๊ยวปลามีทั้งข้าวเกรียบกุ้งมีทั้งน้ำส้มสาลี่คือเยอะมากเลยค่ะคุณยายอะหิ้วมาอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเอามาฝากคือมันไม่ใช่แบบของแบบยิ่งใหญ่อะไรนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าคือคนทำงานบริการอะค่ะก็คือเราไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนคือมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำงานบริการให้กับลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าคุณยายอะคือเขาอยากให้เราแล้วเขาก็เอ็นดูเราเหมือนลูกหลานทุกวันนี้ก็ยังมี LINE ของคุณยายอยู่ค่ะเอาไว้ติดต่อพูดคุยกัน บ้างสารทุกข์สุขดิบ เรามาพูดถึงเนื้อหาในการเรียนการสอนกันบ้างดีกว่านะคะในการเรียนการสอนในแต่ละปีนะคะก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบบริหารธุรกิจจริงๆเลยล่ะค่ะก็คือในช่วงปี1นะคะก็จะเป็นการเรียนปูพื้นฐานค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการขายการตลาดนะคะจิตวิทยาในการทำงานนะคะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะที่ทำให้นะคะพร้อมสำหรับการทำงานนะคะกับสถานที่การฝึกงานต่างๆนั้นๆนะคะสถาบันก็จะปูพื้นฐานให้กับน้องๆก่อนนะคะว่าการทำงานต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะบัญชีเป็นยังไงเศรษฐศาสตร์เป็นยังไงนะคะการขายเป็นยังไงการพูดคุยกับลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงนะคะก็จะมีเรียนกันนะคะตั้งแต่ปีที่1เลยทีเดียวค่ะพอในปีที่2นะคะน้องๆก็จะเริ่มเรียนอะไรที่มันยากขึ้นนะคะก็จะเป็นพอน้องไปลองฝึกงานมาแล้วเนี่ยมาเจอกันในปีที่2เนี่ยคุณครูหรือว่าอาจารย์นะคะก็จะให้น้องๆนะคะเอาข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะมาประมวลผลในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการคิดในเชิงสถิตินะคะการวิเคราะห์ทางการเงินการบริหารจัดการทางโลจิสติกส์นะคะสิ่งต่างๆเนี่ยน้องๆจะได้เรียนในปีที่2นั่นเองค่ะก็จะทำให้น้องๆนะคะมีความรู้แล้วก็ทักษะเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะพอเข้าสู่ปีที่3นะคะน้องๆก็จะได้เริ่มเรียนรู้นะคะในส่วนของการจัดการบริหารเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะได้ก้าวเข้าสู่นะคะในการเป็นผู้ช่วยผู้จัดการและเริ่มจะเป็นอยู่ในระดับ management แล้วนะคะอาจารย์นะคะเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการเรียนการสอนในส่วนของ หลักในการทำงานของบุคคลนะคะรวมไปถึงพวก HR การบริหารทรัพยากรมนุษย์การบริหารทรัพยากรคนเนี่ยเป็นเรื่องที่เน้นหลักๆนะคะสำหรับปีที่3ค่ะส่วนของปีที่4นะคะน้องๆก็จะเริ่มต้องทำเล่มจบแล้วนะคะก็จะต้องมีความรู้มีการคิดกลยุทธ์ต่างๆนะคะก็คือวิชากลยุทธ์นั่นเองค่ะก็เป็นวิชาหิน ของคณะของเราเลยนะคะ กลยุทธ์ก็คือน้องๆจะต้องดูแนวทางในการวางยุทธศาสตร์ของบริษัทนั่นเองค่ะ อาจจะฟังดูยิ่งใหญ่นะคะ การวางยุทธศาสตร์ให้กับ CP หรือว่าดูยุทธศาสตร์ให้กับTrue Corporation แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการศึกษากลยุทธ์นะคะของบริษัทต่างๆ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับบริษัทของเรานั่นเองค่ะ อ่ะ ฟังกันจนเครียดแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ การฝึกงานแล้วก็การเรียนที่สถาบันของเราเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยคือแบบ ง่ายมาก ไม่จริง ก็คือว่าการเรียนแล้วก็การฝึกงานนะคะ คือที่เนี่ยไม่ได้เน้นแบบการเรียนแบบน้องจะต้องแบบโอ้เก่งมาก จะต้องเป็นแบบ expert ด้านเศรษฐศาสตร์ จะต้องเป็นแบบนักขายที่เก่งกาจไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ ที่นี่นะคะเน้นให้น้องนะคะ เป็นคนคิดเป็นทำเป็นเรียนเป็น ก็คือน้องๆนะคะ อยากจะเป็นอะไร อยากจะเป็นคนแบบไหน อยากจะเป็นคนที่ เก่งด้านไหน จัดเต็มเลยค่ะลูก ที่นี่มีสนับสนุนทุกอย่าง อย่างพี่เองนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนประเทศไทย สวยไหม ตัวแทนประเทศไทยนะคะ ในการแข่งขันนะคะ Business Model นะคะ ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยก็ได้รางวัลที่2มาด้วยนะ เห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็มีความสามารถนะจ๊ะ อ่ะ ตลกไปแล้ว โอเคค่ะ ก็คือว่าสถาบันของเรานะคะ ก็จะมีการสนับสนุน support นะคะ การแข่งขันต่างๆ น้องๆชอบมีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ มีความสามารถในการร้องการเต้น มีบุคลิกภาพดี มีนู่นมีนี่มีนั่นมีนี่มา ก็คือส่งแข่งหมด อาจารย์คณะเรานะคะ ใจดีทุกคน พี่ยืนยันได้ พี่ confirm ได้ว่าอาจารย์คณะเราใจดีทุกคน friendly ทุกคนนะคะ ใครดุ ใครดุไม่มี ใจดีทุกคนค่ะ ก็ชื่อคณะอาจจะฟังดูแบบปวดหัวอะไร มีแต่ตัวเลขแต่ความจริงก็คือที่นี่นะคะ ก็จะเน้นกิจกรรมแบบ exercise ในห้องเรียน ผลัดกันไป present ก็ส่วนใหญ่ก็ คือบางวิชาเนี่ยนะ คือนักเรียนนะพูดเยอะกว่าอาจารย์ ฉันจะไม่เด้งใช่ไหมว่าฉันเรียนจบแล้วใช่ไหม จะไม่มีใครมาแบบ ไล่ฉันออกใช่ไหม ไม่มีเนาะ น้องๆจะจบไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะ เป็นบัณฑิตที่ไม่ได้มีแต่ความรู้ในตำราเรียนค่ะ น้องๆจะทำงานจริง แล้วก็เข้ากับเพื่อนๆที่ทำงานได้จริงนะคะ นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆบริษัทหลายๆที่นะคะ เขาก็อยากจะได้คนนะคะ ที่มีความสามารถในด้านของการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มีความรับผิดชอบ ซึ่งสถาบันของเราคณะของเราเนี่ยก็จะมอบให้น้องนะคะ ได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะเรียนต่อการจัดการปัญญาภิวัฒน์คณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็สามารถ walk in นะคะ เข้ามาที่สถาบันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยบ้านอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ น้องๆนะคะ สามารถติดต่อผ่านทางเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของสถาบันได้เลยนะคะ พี่ๆแอดมินเนี่ยก็จะดูแลน้องๆทุกคนนะคะ ให้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวปัญญาภิวัฒน์กับเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอฝากช่อง What Happened นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ๆด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ